ขึ้นไปนั่ง
จ๋าอ้าวโอ้ยได้เลยครูใจเย็นๆเดี๋ยวจัดละ ครูไปเรียกไปดูสถานีคุณจักนั่นน่ะ
ครับ ตอนนี้เป็น กอริอะห์นะครับที่ พร้อมที่จะมาลงทะเบียนนะครับมาลงทะเบียนได้เลยนะครับ
ครู
ได้เลยไม่ต้องคิดสงสัยนะครับเดินเข้าไปได้เลยนะครับมีให้รับประทานบริการฟรีนะครับเรียนเชิญทุกท่าน เข้าไปในที่โรงเรียนนะครับหรือจะถือเข้ามา รับประทานอยู่ด้านในด้านล่างมัสยิดก็ได้นะครับเรียนเชิญทุกท่าน ตอนนี้นะครับนักเรียนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับเรียนเชิญมาลงทะเบียนกันด่วนเลยนะครับตอนนี้ก็จะ ใกล้เวลาแล้วนะครับผมลงทะเบียนกันครับ
สอบนะครับในการติดตามดูในขณะที่เยาวชนอ่านว่า มีผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะครับ เยาวชนชายขอเรียนเชิญนะครับที่อยู่ใต้อาคารนะครับหรือ
นะครับที่ลงทะเบียนแล้วนะครับสามารถขึ้นไป รอด้านบนได้เลยนะครับทั้ง มาแข่งขัน ช่วย มาลงทะเบียนด้วยนะครับ อาจารย์แล้วก็นักเรียนนะครับที่สามารถขึ้นไปรอด้านบนมัสยิดได้แล้วนะครับผมเพราะเราจะทำการเปิดพิธีเปิดกันในเวลา 10.00 นะครับสามารถ ขึ้นไปรอด้านบนมัสยิดได้เลยนะครับ
เอา7 กับ 5ก่อนนะคะ ได้ค่ะ จ้ะ เปี๊ยะเขาเท่าไหร่กี่ที่ จำได้ป่ะครบแล้วใช่ไหม
ขาดอีก5 กล่อง
ขาดอีก5 กล่องคืออันนี้ข้าว
เซ ต5ได้แล้วเหลือเซต 7
อันนี้ เหลือเจ็ด
ขาด6 กล่อง
เอาละข้าวอ่ะ
ข้าวอย่าพึ่ง
ข้าวอย่าเพิ่งใช่ไหมขาดปอเปี๊ยะก่อน
ข้าววางก่อนอ่าฮะเอา7 กับ 5ก่อนค่ะ
เอาเจ็ดกับห้า
จ้า ทำซาเลยพี่หนูอ๋อหนูนะ อ๋อนะแบบว่า ถ้ามันไม่ใช่นะขอให้พระองค์ขายเอง นะพี่เองพอหนูไปบอกลูกนะไม่ฟังนะ
อะไรนะ
ใส่ผักอันนั้นต่างหากใส่ไหม
ไม่ต้องใส่
นะอันนี้ของนี้
เจ็ด
เดี๋ยว 7มาก่อน
อันนี้เสร็จเจ็ด แล้วก็พี่ใบ อันเนี้ยแล้วก็มาสีดำขอพี่ใบแล้วก็สีดำ
7 ก่อน
นะขอพี่ใบแล้วก็สีดำ เสียดายนะไม่ได้ทำแป้งเองให้กิน แล้วทำแป้งเองนี่จะชอบ
แต่ก็ไม่ทำให้อยากอีกอะเหมือนข้าวเหนียวเมื่อวานอะ
จุกมาก ไม่ต้องห่วงนี่ตั้งแต่ตี 4 นู่น
อ่ะอันนี้7
ไม่ใช่ว่าตั้งแต่เช้าไอ้นั่นนะ ตอนนี้พี่ไหว
7 กล่อง
ซื้อคูปองหน่อยดิพี่ซื้อคูปองหน่อยดิ
พี่รบกวนซื้อคูปองนะคะ
พี่ซื้อคูปองเข้ามาให้ติ๋มที
อ่าฮะคูปองเลยค่ะ
รบกวนนะ
5เลยนะคะใส่5เลยนะจ้าจ้าจ้า มากินข่าวแต่เช้าเลยนะจ๊ะ 5
ผมแนบลายเซ็นมาด้วยนะป้าติ๋ม
แนบลายเซ็น ตั้งแต่ตี 4
ลายเซ็น
ยังไอ้นั่นไม่ทันเลยนะไหมเอ้ย
นี่ไง
ป้าให้แก้ตัวไข่พะโล้สองใบ25แล้วใบเดียวเท่าไหร่
ไม่เดี๋ยว
ให้แก้ตัว
เขาซื้อข้าวอย่างอื่นด้วยอ่ะเขาซื้อกับข้าวกินด้วยใช่ไหมล่ะไอ้ติ๋มก็เลยคิดเขาถูกหน่อยว่าเอาไป12
เออ
บาทแล้วกันเพราะมันมีกับข้าวอย่างอื่นที่กินด้วยเราจะไปคิดเขาเต็มที่ก็ใช่ที่
อ๋อ โอเค เออ อ๋อ
ใช่ป่ะล่ะไอ้ติ๋มก็กะอย่างนั้น
อ๋อโอเค เพื่อนเพื่อน
60 ค่ะถูกต้องกัน
ใช่ไหม ได้ 300เดี๋ยวนะ ปอเปี๊ยะขาด
เรื่องของเรื่องอ่ะ
4เด้อ
คนไหนที่ซื้อข้าวเราก็อยากแบบว่าใช่แต่ตอนนี้เวลาช่วงรถนะเขาไม่ได้บอก
กันลดนิดนึง เออหนูนึกว่าหนูต้องซื้อไข่ทีละใบซะแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
อันนี้ของพี่เหรอใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ผักมันไม่ใช่เหรอลูกเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหนูจะเอาใส่ในนี้ให้
เดี๋ยวใส่แยกใส่แยกนะพี่
ผักเดี๋ยวใส่ไปไก่นี่แยกต่างหาก
ไม่ลืมค่ะ ข้าวนี่ไก่ใช่ไหม
ไก
ค่ะไก่
่ อันนี้ปอเปี๊ยะค่ะ
กลับไปก่อน
ชำระหนี้ทางการทางกฎหมายแล้วนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเงินอยู่กับคนถ่าย
เงิน
โอเค
แป๊บหนึ่ง
อยู่กับคนถ่าย
อันนี้
อันนี้ของพี่ไหมเหรอ
เนื้อสองไก่หนึ่งปอเปี๊ยะหนึ่ง
เนื้อสองไก่หนึ่งปอเปี๊ยะหนึ่ง
จ่านี่หนูไล่แล้ว เหลือขาดไก่กับปอเปี๊ยะ
ป้าติ๋มครับวันนี้ป้าติ๋มขายอะไรบ้างครับ
ไก่เปี๊ยะ วันนี้ยายติ๋มขายข้าวเนื้อแดงขายปอเปี๊ยะสดตื่นทำตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่ตีส
ฮะ ตื่นทำตั้งแต่เมื่อ
ไก่
ตื่น
วาน
ชิ้นเดียวไม่พอนะ
ทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
โลนึงพอไหม
ยังไม่เสร็จเลยครับนะครับนั่นไปยายติ๋มไม่ได้แถมอะไรนะแถมแตงกวาให้นะลูก
อ่ะ
เฮียเข็มก็ได้
แต่แตงกวา
แถมแตงกวา
แถมอะไรแถมแตงกวาให้กับไข่ให้กับพริกให้
อันนี้พิเศษแตงกวาเหรอ แต่พอปอเปี๊ยะใช่ไหม
ลองมาทานดูก่อนนะลูก
อ๋อ
รับรอง
ขอบคุณค่
อ่า
นั่นไปไม่ผิดหวัง
ะ
อันนี้ ของเข็ม ครบไหมครบแล้วขาดอะไร
ครบไหมคะ
อันนี้ของใครอันนี้ของพี่ใช่ป่ะ
ครบแล้วอ่ะ
อันนี้ครบนะ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ไก่ครบนะนั่นมาอีกทีหนึ่ง
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
มา